นิทานไก่บักโจ้นมันขันปลุกยามเช้า การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆ มีไก่ตัวหนึ่งชื่อบักโจ้น มันเป็นไก่ที่ชอบขันมากที่สุดในหมู่บ้านทุกเช้าบักโจ้นจะขันเสียงดังเพื่อปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมาทำงาน วันหนึ่งบักโจ้นตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าท้องฟ้ายังมืดอยู่มันคิดว่าตัวเองตื่นสาย และรีบขันเสียงดังเอกเอกเอก เสียงของบักโจ้นดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่กำลังนอนหลับสบายสะดุ้งตื่นขึ้นมาต่างก็งงว่า เช้ายังไม่มาถึงพวกเขามองนาฬิกาแล้ว พบว่ายังเป็นกลางคืนอยู่พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่พอใจ และออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น นายทองเจ้าของบักโจ้นเดินออกมาจากบ้านเห็นบักโจ้นกำลังขันเสียงดังบักโจ้นทำไมเจ้าขันตอนนี้ละมันยังไม่เช้าเลย นายทองถาม บักโจ้นหยุดขันและหันมองนายทอง ข้าขอโทษนายทองข้าคิดว่าตัวเองตื่นสายข้า จึงขันเพื่อปลุกทุกคน นายทองหัวเราะบักโจ้นเอ่ย เจ้าต้องดูท้องฟ้าก่อนว่ามันเช้า หรือยังนะถ้าเจ้าขันกลางคืนแบบนี้ทุกคนจะตื่นขึ้นมาแบบงงๆนะ บักโจ้นพยักหน้า ข้าจะจำไว้แล้วข้าขอโทษสำหรับความผิดพลาดนี้ จากนั้นบักโจ้นก็เรียนรู้ที่จะดูท้องฟ้าและนาฬิกาก่อนที่จะขันทุกเช้าบักโจ้นจะขันเวลาที่เหมาะสม และปลุกชาวบ้านอย่างมีความสุข ชาวบ้านกลับมารู้สึกดีใจที่ได้ยินเสียงขันของบักโจ้นในตอนเช้าอีกครั้ง และหมู่บ้านนั้นก็กลับมาเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นสำคัญกว่า เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำซ้อนในอนาคต